โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ย หมดกัน
พาร์กินสันต้องยืนกลางเลยครับ เพราะว่าชุดเสื้อผ้าขนาดนี้แล้ว ขออนุญาตผมขนาดให้
ไม่ใช่ว่าใครจะมายืนก็ได้นะบนเนี้ย ใช่ไหมต่างทุกคนก็มีภาพฝันด้วยตัวเองเฮ้ยถ้าได้มายืนตรงนี้เราจะ ทำอะไร แต่งตัวยังไงดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะดูนะฮะตอนนี้ ต้องขอบคุณพี่ๆ grooverider นะที่ สร้างสรรค์
ผมรู้สึกว่าการเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณท่านหนึ่งนะ วันนี้ขอบคุณการด้วยแต่ทำไมโตถึงมีนั่นด้วยมีเทราใช่ไหมครับ วันนี้จริงๆบอกว่ามันมีนัยยะอย่างหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆเราจะร้องเพลงนี้เพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเหมือนกันเป็นเพลงที่เรา อยากจะหยิบมาร้องให้ฟัง